แม้การก้าวเท้าไม่กี่ก้าว ล้วนแล้วเป็นความหมายที่สวยงาม ทนายคู่ใจ ส่งเสริมการรับน้องอย่างสร้างสรรค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับ กับผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรครับ
ผมผู้ช่วยปีนัทสุขยังนะครับผม
คุณเบนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างเนี่ย
ครับ การ รับน้อง
จริงๆก็มีทุกปีนะ
มีทุกปี
แต่แต่วันนี้ถ้าทนายคู่ใจหยิบเอามาคุยเนี่ยเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายรับน้องทุกประเภททุกรูปแบบ
ครับ แบบครบวงจรไปเลย
ช่วงนี้ครับสนับสนุนรายการโดย Lost Cream สัญชาติไทย ผิวหน้าตึงใส ไร้ด่างดำ เนียนกระชับยืดหยุ่น สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด
สบู่ True Color สบู่สองสัมผัสผสมผสานผลัดผิวและบำรุงในคราวเดียวกัน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง หรือจะปรึกษาปัญหากฎหมายได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ เอาล่ะ
เอาเรื่องของน้องบอสก่อนดีกว่า
น้องบอสจากข่าวนี่คือเป็นนิสิตปีหนึ่ง มหาวิทยาลัยชื่อดังคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชาจังหวัดชลบุรี
อืม
เขาบอกว่าเรียนเนี่ยคณะนะครับพาณิชย์นาวีนะครับ ซึ่งโดนรุ่นพี่เนี่ยรับน้อง
อืม
ด้วยการให้ไปกระโดดบ่อบำบัดน้ำเสีย แล้วปรากฏว่าน้องบอสเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเกิดอาการปอดติดเชื้อตอนนี้อยู่ห้อง
อืม
ไอ ซี ยู ครับคุณทนาย
ก็เขาจมน้ำอ่ะ เขา
จมน้ำเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียแต่เฮ้ยอาจารย์เขาที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่บ่อบำบัดน้ำเสีย
เขาจมน้ำ
มันเป็นบ่อ
พักน้ำฝน
พักน้ำฝนธรรมดาเนี่ยมันน้ำสะอาด แต่ผมไปดูรูปแล้วนะ
แต่
เป็นน้ำนี่คือโอ้โหมันก็สกปรกอยู่ดีนะน้ำขุ่นเนี่ย
แต่ว่าทางอาจารย์ไม่ได้ลงไปพิสูจน์ให้เราดูไงว่าว่ามันเสียหรือมันไม่เสีย
ครับ อ่า
แต่สุดท้ายนะครับน้องเขายังเขายังอยู่ใน
ครับ
ไอ ซี ยู อยู่
อยู่ ไอ ซี ยู แต่ว่าอาการล่าสุดคือน้องมีการตอบสนองเล็กน้อย สามารถกระพริบตาได้
เมื่อวาน เมื่อวานทางมหาวิทยาลัยก็มีการแถลงข่าวเรื่องนี้นะ
ครับผม
ซึ่งณวันนี้ผมเห็นทางเพจดราม่าดิตของจ่าพิชิตอะ
ครับ
รู้สึกขยะแขยง
รู้สึกขยะแขยง
<laughs> รู้สึกขยะแขยงการแถลงข่าว
เออแต่รุ่นพี่เขาก็มี feedback นะครับคุณทนายครับเขาบอกว่าติดแอทแทกเลย
ครับ
ที่นี่ไม่ต้องการคนอ่อนแอ
แน่นอนถ้าไม่อ่อนแอก็ต้องรอดไง
เออแต่แต่คือ
อันนี้ไม่รอดแสดงว่าอ่อนแอ
พยายามดูข่าวว่าน้องเขาเคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นปอดติดเชื้อหรือเปล่าก็ปรากฏว่าก็ไม่มีนะ
เฮ้ยจริงๆรับน้องมันไม่ต้องไปดูประวัติเขาขนาดนั้นมั้งว่าจะติดเชื้อไม่ติดเชื้อหรืออะไรยังไง
อ้าวเหรอครับ
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ทำไมครับ
ในในทางกฎหมายนะ ต่อจากนี้เราจะเริ่มคุยเลยว่า เฮ้ย รับน้องที่มันถูกกฎหมายอะ
ครับ
ที่มันรับแล้วรุ่นพี่ไม่ติดคุกเนี่ย รุ่นน้องก็ไม่เจ็บไม่ตาย
อา
มหาวิทยาลัยไม่เสียชื่อเสียง ไม่ไม่มีใครเสียอนาคตเนี่ย
ไอ้
มันเป็นอย่างไรบ้าง
ไอ้อย่างระบบที่เขาสั่งให้น้องลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียนี่คือเขาเรียกว่าเป็นระบบอะไรครับ เป็นโซตัสหรือเปล่า
เป็นเป็นเป็นระบบโซตัสหรือ
พอจะมีพี่วัก
เพราะ ที่เรายังตอบไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคุณเปียนัท
ทำไมครับ
นักข่าวพยายามไปถามว่าตกลงว่าเป็นรับน้อง
อา
หรือเป็นหลักสูตรการเรียนการสอน
หรือว่าเป็นประเพณีหรือว่าอะไร
เขาบอกเขาคุยไปเขาก็ขัดกันไป
อา ก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนในขณะนี้
เออ เขาไม่ เขาไม่กล้าพูดไง เพราะว่ามันมีความรับผิดทางกฎหมายอาญาอยู่ด้วย
ครับผม อืม
เอาละคุณเปียนัทรู้ไหมว่าการวากน้องเนี่ย ในทางกฎหมายมันมีผลยังไงมั่ง
ครับผม ก็มีข่าวทุกปีเด็กช่างบ้าง อาจจะไม่ใช่ที่นี่นะ ก็มีเยอะ ๆ แยะมากมายนะครับ ที่มีเสียชีวิตกันทุกปีเลย
ผมว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำก็มีนะ เรื่องการวากการวากคืออะไรวะคุณเปียนัท
คือการที่รุ่นพี่เนี่ยมาสั่งให้น้องทำกิจกรรมบางอย่าง แต่จุดประสงค์เขาก็บอกว่าเพื่อให้น้องรักกัน รักกันเอง
อืมอืมอืม
รักกับรุ่นพี่ เพื่อสมัครสมานสามัคคี
ละอะไรอะไรนะรักกับรุ่นพี่
อา รักกันในหมู่เพื่อนพ้องพี่น้องเนี่ย อา ครับผม
ทีนี้ความความรักของเขาก็เลย
แต่ว่าเขาอาจจะใช้คำรุนแรงไปหน่อย
อย่างเช่น
อย่างเช่น สั่งให้หมอบกลิ้งลุกคลานบ้าง ด่าทอเนี่ย
อันนี้รุ่นพี่ในค่ายทหารใช่ไหม
เป็นรุ่นพี่
ในในไหนในค่ายทหาร
อาจจะออกไปนอกสถานที่บ้างในมหาลัยบ้างก็มีเหมือนกัน
อันนี้อันนี้มหาลัยหรือค่ายทหาร
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณทนายครับ
อันนี้มหาลัยมันจะไปทำอย่างนั้นได้ไง
มหาลัย มันทำไม่ได้เหรอครับ?
มันทำไม่ได้ครับ คือตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตราที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ผู้ใดทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว หรือความตกใจโดยการขู่เข็นนะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ก็
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
อ๋อ ทำให้กลัว
ทำให้กลัว
อา บางทีบีบ
ตกใจอ่ะ อยู่ๆมา
ตกใจ บีบบังคับ
มาวักใกล้ๆอ่ะ เออเออ
อา หมอบไปเดี๋ยวนี้ อะไรประมาณนี้
กลัว
กลัว
กลัวกลับไปนอนฝันร้ายเลยเนี่ย
โทษเท่าไรครับ
โทษหนึ่งเดือน
ขู่ให้กลัว โอ้โฮเนี่ย
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่นี้มันเบา ๆ เบสิก ๆ
ข้อหานี้ยอมความไม่ได้นะครับ
อ้าว เหรอครับ
ข้อหานี้ทำได้แต่เปรียบเทียบปรับนะ
อืม ก็คือไปขู่เข็ญน้อง แล้วไอ้ ไอ้อย่างขู่เข็ญเนี่ย แล้วก็ไปด่าทอน้องอะครับคุณทนาย
ก็ก็ตัวเดียวกันแหละกับครู
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแหละ
ใช้คำหยาบคาย อาจจะเข้าข่ายดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือเปล่า
เขาไปด่ายังไงอะ
ด่า
น้องน่ารักจังอะไรเงี้ย
โอ๊ย ไม่ใช่ครับ ด่าขึ้นสารพัดสัตว์ครับคุณทนาย
เอ้าทำไมทำไมไปด่าเขาอย่างนั้นล่ะ
ก็ไม่รู้เป็นการว้าก
เป็นเป็นการวากใช่ไหม ระบบโซตัส
ว้ากชนิดหนึ่ง
คือไปด่าเป็นการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของน้องเขา
ใช่ ลดทอนศักดิ์ศรีลงมา
โทษเท่ากันครับ
ครับผม
อยู่ๆเอาง่ายๆนะ การเดินหน้าไปด่าใครไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องก็เป็นความผิดทางกฎหมายครับ
ครับ
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เอ๊ะ แล้วอย่างกรณีพวกนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ การที่เป็นรุ่นพี่ไม่ได้แปลว่าคุณจะมา
ครับ มาทำอะไรก็ได้
มาด่าผมว่าไอ้นั่นไอ้นี่ก็ได้นะ
อาสา ขึ้นสารพัดสัตว์นี่ไม่ได้เลย
ใช่แต่ถ้าจะมาด่าว่าไอ้หล่อผมก็เจ็บใจอยู่
โอ้ เจ็บใจ อา เอามีดมากรีดหน้ากันเลยดีกว่า
ด่า ด่าบ่อยๆด้วย
ครับ เอ๊ะ แล้วอย่างพวกเนี้ยเนี่ย เขามีการบังคับให้น้องเข้าหรือเปล่า จะมาอ้างว่าน้องสมัครใจเข้ามาหรือเปล่า
การบังคับรับน้องผิดกฎหมายหรือไม่ใช่ไหม
ครับ ใช่
พรุ่งนี้ครับมาติดตามกันต่อกับทนายคู่ใจครับ สำหรับวันนี้ผมและคุณเปียนัทต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ